สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights นอนและผมพีเซฟนะครับ หลังจาก patch ใหม่นะครับที่มาเนาะพร้อมกับ map ที่ สิบสองขีดหนึ่งนะครับก็ทำให้พี่มีความหวังนะครับนะหลังจากที่บาริสต้าพี่นะครับยังเวลสี่สิบอยู่เลยนะครับนะ มีข้อมูลมานะครับจากน้องบริบูนะครับบอกว่า สิบสองขีดสี่ drop บาริสต้าครับอันแหน่มาแล้วนะหนึ่งตัวนะครับและข้อมูลที่สองนะครับมีคนยืนยันมาอีกคนนะครับคุณวิลลิสนะครับก็ยืนยันว่ามีการ drop บาริสต้านะครับ ทำให้การฟาร์มใน map ที่ สิบสอง ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับใน patch อันนี้นะครับนะและอีกหนึ่งเสียงยืนยันมาจากน้องจิ้มไมทีวีนะครับโอ้โหทำให้ตาพี่ลุกวาวเลยนะครับ สิบสองขีดหนึ่งผมได้บาริสต้ามาด้วยครับว้าว ตาพี่เป็นประกายแล้วนะตอนนี้ <laughs> โดยเฉพาะวันนี้นะครับพี่จะพาไป ลองดูนะครับเกี่ยวกับการฟาร์มแบบ สิบสองขีดหกนะพี่ลองที่แบบขีดหกนะครับ และไม่ลืมนะครับที่จะกดตัวเพิ่มอัตรา drop สัตว์เลี้ยงนะครับที่อยู่ใน hot time ของแผนที่ สิบสอง นี้นะตัวนี้นะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับมีการแชร์กันมานะครับบอกว่าตัวนี้นะครับมีการ drop สัตว์ เจ็ด เค ให้ด้วยนะครับตรงนี้พี่ไปหาข้อมูลนะครับใน ของ forum นะก็มีจริงๆนะครับตรงนี้เป็นตัวรูนะครับของสัตว์เลี้ยงรูดี้นะครับ จากคุณกฤษนะ อ่านว่าอะไรสันโกหงก็ไม่รู้เลยกันนะคุณกฤษนะครับบอกว่า drop ที่ map สิบสองขีดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับแบบปกตินะครับ เขาได้มานะครับตัวรูนะครับแสดงว่า drop จริงนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวใน map ที่ สิบสอง นะครับนอกจากมี drop บาริสต้ารวมถึงตัวที่เป็นสัตว์เลี้ยง เจ็ด เค ด้วยนะโอ้โหมีความหวังนะครับสำหรับสายที่ไม่ใช่สายเปย์นะครับ ก็เราสามารถมาฟาร์มกันเองได้นะครับนะโอเคนะครับ มา ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเกี่ยวกับการฟาร์ม map สิบสอง นะครับพี่จะใช้ map สิบสองขีดหกนะครับในการทดสอบครั้งนี้นะครับแต่ว่ากีน้องบริบูรณ์บอก สิบสองขีดสี่ นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันแบบง่ายนะครับพี่จะใช้ สิบสองขีดหก แบบง่ายนะครับนี่นะ ถ้าใครอยากได้ที่เป็น quest พื้นที่บอสนะครับก็ใช้ สิบสองขีดห้า ได้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ โอเคโดยอัศวินที่พี่ได้ใช้นะครับพี่ได้ใช้ทีมชุดนี้นะครับและการตั้งค่า skill นะครับลืมตั้งเนาะ <laughs> นี่ครับแผนหนึ่งนะครับแล้วก็สองนะครับ นี่นะหนึ่งและสองนะครับ ที่พี่ไม่ขึ้นไปเจ็ด แปด เก้าเพราะว่าไม่ตายในชุดเดียวนะครับเนาะส่วนตัวสัตว์เลี้ยงนะครับใช้ตัวเอรินะที่เป็น drop การ์ดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยนะครับเป็น drop การ์ดเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูการ์ดเนาะเกี่ยวกับการฟาร์มครั้งนี้นะครับพี่จะปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆประมาณสองร้อย key เหมือนเดิมนะครับ เผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจอีกที่หนึ่งนะในการ drop พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนาะอย่างน้องไอนะครับที่ไม่ได้สักตัวนะครับหลังจากฟาร์มไปร้อยแจก็ต้องขออภัยนะ มันอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกับฟาร์มสองร้อย key ครั้งนี้นะครับพี่จะได้บาริสต้าหรือเปล่านะครับแต่ถ้า คลิปนี้ออกนะครับยังไงต้องมีบาริสต้าหนึ่งตัวนะ ถ้าใครไม่สามารถฟาร์มได้ในหนึ่งชุดนะครับหมายถึงว่าลง skill ไปหนึ่งชุดแล้วไม่ตายนะครับพี่แนะนำให้ถอยหลังลงไปทีละ map ทีละ map ไปเรื่อยๆนะครับนะ บาริสต้าน่าจะถ้าถ้าบาริสต้าถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะโผล่มาที่ สิบสองจุดสาม ขึ้นไปหรือเปล่าไม่ก็ สิบสองจุดสี่ นะครับก็เลือกเอาแบบแรกที่บาริสต้าโผล่มานะครับ อ่าผ่านแล้ว wave แรกนะครับตัวทั่วไปเวลาที่จบนะครับก็อยู่ที่หนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับอ้าวได้กล่อง mimic มาหนึ่งตัวเลยนะ การ์ดจะต้องเป็นหลังสีแดงนะครับอันนี้หลังสีอะไรเอ่ยนะฮะหลังสีดำนะไม่ใช่แล้วนะหลังสีดำนี่น่าจะสักสองหนึ่งหนึ่งดาวนะครับเนี่ย หนึ่งถึงสามดาวเป็นหลังดำหลังดำนะครับแล้วก็สี่ดาวเป็นหลังแดงนะ โอเค หนึ่งนาทีนิดๆนะครับ
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
ใครฟาร์มได้ตัว เจ็ด เค นี้ถ้ามีรูปเอามาแชร์ให้ด้วยนะครับนะพี่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโอเคงั้นก็ตามนี้ละกันแล้วก็เจอกันอีกทีนะครับหลังจากฟาร์มเสร็จแล้วสองร้อย key นะครับครับก็จบแล้วนะครับกับสองร้อย key นะเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ปิ้ง โอ้โห จากที่ดูแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับสักตัวก็ไม่มีแต่แน่นอนนะครับพี่เซฟไม่ยอมง่ายๆนะ ตอนที่สองนะครับ เป็นยังไงบ้างนะก็ยังไม่มานะครับสองร้อยกว่าคีคิดเหรอพี่เซฟจะยอมง่ายๆนะครับพออีกหนึ่งวันนะครับอันนี้จะเป็นรอบที่สามนะครับอืมเป็นไงบ้าง ก็ยังไม่โผล่อยู่ดีนะครับสรุปแล้วพี่คงไม่มีดวงอะไรกับเขาแล้วนะตอนนี้นะครับโอ้โห อย่างเครียด ยอมแล้วครับกว่าหกร้อยคีนะพี่ไม่ได้อะไรเลยนะครับมีสิงสาราสัตว์มาเต็มสต็อกเลยนะครับตรงนี้เอาไปเปิดสวนสัตว์ได้เลยนะ <laughs> กับสัตว์เลี้ยงที่มากมายนะครับพี่เต็มเลยนะห้าสิบกว่าตัวนะครับตอนนี้มีการย่อยแล้วนะระหว่างที่อัดหลายคลิปนะครับตรงนี้นะครับจริงๆพี่ได้เอลเลนมาเป็นโหลเลยนะ <laughs> ตัวนี้เอลินนะครับได้มาเป็นโหลเลยนะโอ้ไม่โผล่มานะครับทีมงานเงาทั้งหลายนะไม่มี ตัวที่เป็นบาริสต้าเลยนะครับเคยได้ที่เป็นเจนที่เป็นเซรามาหมดแล้วนะยกเว้นบาริสต้านะครับที่ยังไม่ได้เลยนะครับนะก็ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะที่บอกมานะครับว่ามีการ drop บาริสต้านะครับแล้วก็สัตว์ เจ็ด เค นะแต่ยังไงนะครับพี่ขอใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่พี่ฟาร์มมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นอาทิตย์มาถึงนี้ก็เกือบพัน key แล้วนะไม่ drop สักตัวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับยังไง เมื่อมันมีโอกาส drop นะครับสายฟรีอย่างพี่ก็ยังพอมีความหวังอยู่นะที่จะฟาร์มหามันต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับเนาะพี่ได้ทดสอบไปแล้วนะกว่าหกร้อย key นะครับไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าทำคลิปมาสนุกๆขำๆแล้วกันนะครับนะโอเคครับ อย่างนั้นคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ